1.5 ล้านต่อเดือน เมืองทองเผยแดร์เลย์จ่อซบเชียงใหม่ยูไนเต็ด ผู้จัดการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเผยกองหน้าแซมบาเตรียมย้ายซบน้องใหม่ไทยลีกหลังแยกทางกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กานต์ จันรัตน์ผู้จัดการทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเปิดเผยผ่านทางเพจบีบางปะกงว่า แดร์เลย์กองหน้าชาวบราซิลเตรียมย้ายไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่โตโยต้าไทยลีกพร้อมรับค่าเหนื่อยถึง 1,500,000 บาท กองหน้าวัย 33 ปีย้ายมาค้าแข้งในถิ่น SCG Stadium เมื่อช่วงเลก 2 ฤดูกาล 2019 ก่อนเป็นกำลังสำคัญของทีมมาตลอด โดยเฉพาะซีซั่นล่าสุดที่ยิงไปถึง 12 ประตู 5 แอสซิสต์จาก 29 นัดในลีก แต่ล่าสุดแดร์เลย์กลับไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ซึ่งทางสโมสรให้เหตุผลว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือใหญ่ ขณะที่กานต์ จันรัตน์เผยถึงอนาคตของแดร์เลย์หลังจากนี้ว่า แดร์เลย์ใกล้ปิดดีลเป็นหัวหอกคนใหม่ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกเต็มที่แล้ว โดยเจ้าตัวจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงเดือนละ 1.5 ล้านบาท ซึ่งความจริงเมืองกาญยูไนเต็ดก็เสนอเงินเดือนมาให้ใกล้เคียงกัน แต่เจ้าตัวน่าจะเลือกเล่นในไทยลีกมากกว่า นอกจากนี้ยังเปิดเผยถึงกองหน้าต่างชาติคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนแดเลว่า คงต้องให้กุนซือมาริโอ ยูรอฟสกี้เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะหาใครมาแทน หรือจะใช้งานอดิศักดิ์ไกรษรที่เราต้องเรียกกลับคืนจากการท่าเรือมาก่อนเมื่อหมดสัญญา ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การทำทีมแบบมาริโอเวว่าจะเป็นแนวทางอย่างไร